เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาส อินทปัญโย
คนนั่งจัด บุพชาติ ก็คาดคิด ว่าพิชิตมันได้ตามใจหวัง ความคิดนี้ถูกดีแล้วหรือยัง มันจัดใครเข้าให้มั่งอย่างคิดดู คิดดูเถิดพวกถนัดจัดมาลัย ลิงโลดใจว่าจัดได้สวยหรู ใครจัดใคร แย่ไป ให้นึกดู อย่าหลงรู้แต่ว่าคนจัดมาลัย ดูให้ดีพวกคนหลงดอกไม้ มันมัดท่านใจค่ายมันมัดท่านใจค่ายอยู่ไหวๆในทันทีที่คนจัดดอกไม้ไป มันรวบใจคนมัดในบัดดล ดอกไม้จัดคนบ้างอย่างภาพนี้ คือพวกที่หลงมันทุกแห่งหน เด็กผู้ใหญ่ไพร่ผู้ดีมีหรือจน ไม่เคยพ้นบุพชาติ คาดมัดเอ่ย ภาพนี้ เรียกว่าภาพ ดอกไม้ จัดคน มีความหมาย ลึก อยู่ไม่น้อย คือแต่ละคน คิดว่าตัวเองจัด อะไรได้ ตามที่ตัวต้องการในสิ่งที่ตัวต้องการ แล้วก็พอใจว่าจัดได้จัดได้ ที่จริงนั่น มันไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อ บุคคลคิดว่าจัดการกับสิ่งใด แต่ในภายในนั่นกิเลสมันจัดการกับบุคคลนั้น ให้คิดอย่างนั้นให้ต้องการอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้น กิเลสทำให้คิดไปว่ากูหรือตัวกูเป็นผู้จัดการจัดการนั่นจัดการนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราทำได้ตามใจเรา แต่ที่แท้นั่นเป็นการบงการจากกิเลส เป็นการบังคับบัญชาของกิเลส มีกิเลสบังคับอยู่รอบด้าน ผู้รู้ จัดการ กับทุกเรื่องด้วยสติปัญญา คนโง่ ก็จัดการทุกเรื่องด้วยอำนาจของกิเลส ลองเปรียบเทียบดูว่าคนหนึ่งจัดไปตามอำนาจของกิเลสคนหนึ่งจัดไปตามอำนาจของปัญญา แล้วผลที่ได้รับนั้นจะต่างกันอย่างไร จะต่างกันกี่มากน้อย และเราควรจะพอใจชนิดไหน รูปภาพนี้เป็นภาพล่ออย่างยิ่ง เป็นคนจำนวนหนึ่งถูกมัดไว้ด้วยเชือก ในลักษณะเดียวกับที่ว่าคนเอาดอกไม้มามากๆแล้วก็มัดไว้ด้วยด้ายหรือด้วยเครื่องผูกมัด คนก็คิดว่า เราจัดดอกไม้ เป็นคนธรรมดาสามัญ ก็คิดว่าเราจัดดอกไม้ตามความต้องการของเรา แต่ถ้ามีปัญญาลึกซึ้งก็จะรู้สึกว่าอ้าว กิเลสตัณหาต่างหาก ที่บังคับเราให้จัดดอกไม้อย่างนั้นอย่างนี้ เรา จึงเหมือนกับว่าถูกดอกไม้ที่มีความงาม นั่นแหละนำให้เกิดกิเลสตัณหา และจัดมันอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ที่เราจัดดอกไม้นั่นมันมีความหมายน้อยเกินไป ไอ้ส่วนที่กิเลสมันจัดหัวใจแห่ของเรานั่นน่ะมันมากนัก ขอให้สังเกตดูให้ดีๆ บรรดาคนที่คิดว่าเราจัดดอกไม้ จะได้รู้เสียบ้างว่า เราถูกดอกไม้นั่นแหละจัดเอา กิเลส ปรุงไอ้กิเลสที่ปรุงมาจากความงามของดอกไม้นั่นแหละ มันจัดหัวใจของคนที่นั่งจัดดอกไม้อยู่ ตลอดเวลา ใจความข้อนี้จะผูกได้เป็นคำกลอนว่า คนนั่งจัด บุพชาติ ก็คาดคิด ว่าพิชิตมันได้ตามใจหวัง ความคิดนี้ถูกดีแล้วหรือยัง มันจัดใครเข้าให้มั่งอย่างคิดดู คิดดูเถิดพวกถนัดจัดมาลัย ลิงโลดใจว่าจัดได้สวยหรู ใครจัดใคร แย่ไป ให้นึกดู อย่าหลงรู้แต่ว่าคนจัดมาลัย ดูให้ดีพวกคนหลงดอกไม้ มันมัดท่านใจค่ายมันมัดท่านใจค่ายอยู่ไหวๆในทันทีที่คนจัดดอกไม้ไป มันรวบใจคนมัดในบัดดล ดอกไม้จัดคนบ้างอย่างภาพนี้ คือพวกที่หลงมันทุกแห่งหน เด็กผู้ใหญ่ไพร่ผู้ดีมีหรือจน ไม่เคยพ้นบุพชาติ คาดมัดเอ่ย ทุกคำชัดเจนดีอยู่แล้ว ความหมายนั่นแหละ จับเอาให้ได้ เพราะว่าไอ้คน จัดดอกไม้นั่นถูกดอกไม้จัดหัวใจคนอยู่เป็นนิจ โดยผ่านทางกิเลสของคน เมื่อมันถูกจัดนะมันไม่สนุกไม่ว่าอะไรถ้าถูกอะไรจัดถูกอะไรกระทำถูกอะไรบีบบังคับนั่นมันไม่สนุก เดี๋ยวนี้เราคิดว่าเราชนะดอกไม้เราจัดดอกไม้ แต่ดอกไม้บีบหัวใจเราจัดหัวใจเรา จนเป็นคนหิวหิวอยู่ด้วยความหิวในความสวยความงามความหอมความอะไรต่างๆ กระทั่งว่าต้องไปซื้อหามาในราคาแพงกระทั่งว่าต้องลงทุนปลูกสร้าง เพาะหว่านกันขึ้นมาด้วยความยากลำบากจึงจะได้ดอกไม้มา หวังว่าพวกที่ชอบดอกไม้ คงจะได้สำนึก